บอกว่า
ปฏิบัติการตัดไฟแต่ต้นลมครั้งที่ 2 ปราบเครือข่ายเฮโรอีนข้ามชาติ
สามีเนี่ยจะมารักษาตัวที่ประเทศไทยเนี่ยข้ามนะ
ผู้สั่งการชาวเมียนมาวันนี้
เดือนละ 2ครั้ง นะครับซึ่งยังไม่ถึงกำหนด
27 พฤศจิกายน
นะครับควบคุมตัวครับ
2567 พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
จะมีการประสานกับทางเมียนมาด้วยไหมคะ เพราะว่าถือเป็นผู้ต้องหามีหมาย
พร้อมด้วยพลตำรวจโทภาณุรัตน์
ศาลนะฮะแต่ว่าเนื่องจากว่า
หลักบุญ
เป็นคนสัญชาติพม่า
เลขาธิการปปส.
นะครับซึ่งสัญชาติพม่าเนี่ยจะไม่ส่ง
และคณะเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงาน แถลงผลปฏิบัติการ
ให้ทางการไทยอยู่แล้ว นะครับถ้าเป็นคนไทยเนี่ยก็จะส่งให้นะครับ
ตัดไฟแต่ต้นลมครั้งที่ 2 โดยปฏิบัติการครั้งนี้มุ่งทำลายเครือข่ายการค้าเฮโรอีนข้ามชาติ
หมายศาลอีกทีหนึ่งครับ
แต่ว่าเขาอาจจะให้การเบื้องต้นว่าไม่รับทราบว่าสามีไปมีพฤติการเกี่ยวข้องกับยาเสพติดยังไงบ้าง
ที่มีผู้สั่งการเป็นชาวเมียนมา พร้อมปิดล้อมตรวจค้นในพื้นที่ 5จังหวัดรวม
ณขณะนี้กำลังสอบปากคำอยู่นะครับ
11 จุดได้แก่จังหวัด เชียงราย 7 จุด จังหวัดพิษณุโลก 1 จุดกรุงเทพ 1จุดจังหวัด
คราวที่แล้วท่านเลขาอาเซียนก็มาก็ได้รับทราบปัญหาแล้ว
นนทบุรี 1 จุด และจังหวัด
ว่า
ชลบุรี 1จุด
จะปล่อยให้ประเทศไทย
โดยสามารถจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับได้
เดียวดายไม่ได้
3 ราย
<laughs> โดดเดี่ยว
พร้อมตรวจยึดทรัพย์สินมูลค่ากว่า 101 ล้านบาทพลตำรวจโทภาณุรัตน์
อย่างเป็นรูปธรรมอันนี้ก็อยากจะเรียน แล้วก็ นอกจากนั้น
เปิดเผยว่า ปฏิบัติการครั้งนี้สืบเนื่องจากการจับกุมเครือข่ายเฮโรอีนรายใหญ่เมื่อวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมา
จากการ อันนี้คือตัวอย่าง ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าอาจจะทำ
ซึ่งเจ้าหน้าที่สามารถยึดเฮโรอีนจำนวน
ชุมชนเข้มแข็ง เลยคนไม่ติดยานะแต่เรา
91.7 กิโลกรัม ที่ซุกซ่อนในรถกระบะดัดแปลง
ไม่นอนเลยนะเราทำแต่เราที่เรามีกำลังใจคือ
และจับกุมผู้ต้องหา 2 คนในโกดังพื้นที่บางใหญ่ จังหวัด
เมื่อให้สำนักงานสถิติไปประเมินความเชื่อมั่นของประชาชน
นนทบุรี จากการสืบสวนพบว่าเครือข่ายนี้ลำเลียงยาเสพติดจากชายแดน
standby ที่หน้าบ้านเลยนะฮะ
จังหวัด เชียงราย เข้าสู่พื้นที่ตอนใน ก่อนส่งต่อไปยังปลายทางในต่างประเทศ หัวหน้าผู้สั่งการในเครือข่ายนี้คือนายไอ
ว่า
อีซอชาวเมียนมา
เราจะสามารถ มีใบเสร็จรับเงินไหม
ซึ่งมีภรรยาชาวไทย
ทำอาชีพอะไรไม่มี
และใช้เครือข่ายบุคคลถือครองทรัพย์สินแทน
เงินเป็นตั้งตั้งเงี้ยมันจะได้ไงใช่ไหมทางไทยกสิกรเนี่ย
เจ้าหน้าที่จึงดำเนินการออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องรวม 6 ราย
ที่ไหนแม่สายเปล่า
โดยในการปฏิบัติการครั้งนี้สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ 3 รายได้แก่นางสาว
หรือก็ไม่รู้อีกเงินขายที่ยังไม่รู้เลยมายังไง
แสงเพชร นายสามเชียงราย และนายนิวัฒน์ชลบุรี พร้อมทั้งตรวจยึดทรัพย์สิน เช่น ที่ดินบ้าน ทองคำ เงินสด และรถยนต์พันตำรวจเอก ทวีสอดส่องระบุว่า ปฏิบัติการครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายรัฐบาลที่มุ่งกวาดล้างเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ และตัดวงจรการค้าจากต้นทาง โดยสำนักงานปปส.ให้ความสำคัญกับการจับกุมระดับผู้สั่งการและยึดทรัพย์สิน เพื่อทำลายความสามารถของเครือข่ายในการดำเนินการต่อทั้งนี้ ปฏิบัติการตัดไฟแต่ต้นลมครั้งที่ 1 เมื่อเดือนสิงหาคม 2567 ซึ่งดำเนินการในพื้นที่ จังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดเชียงราย สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ 4 ราย และยึดทรัพย์สินมูลค่ากว่า 66 ล้านบาท โดยการดำเนินการในครั้งที่ 2 นี้ยังคงตอกย้ำความสำเร็จ ด้วยการจับกุมเพิ่มเติม 3 ราย และตรวจยึดทรัพย์สินเพิ่มอีกกว่า 101 ล้านบาท สำนักงานปปส.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ยืนยันความมุ่งมั่นในการปราบปรามเครือข่ายยาเสพติด พร้อมทั้งดำเนินการสืบสวนต่อเนื่อง เพื่อตัดวงจรการค้าเครือข่ายยาเสพติดข้ามชาติ